บทที่สิบสอง หลวงพ่อช้าง งานเทศมหาชาติครั้งที่สองประจำปีนี้เสร็จสิ้นลงด้วยดี บรรดาลูกหลานพากันมาพร้อมหน้าเหมือนอย่างเคย จะผิดจากที่เคยไปบ้างก็ตรงจำนวนเหลนซึ่งเพิ่มขึ้นจากเดิมถึงเจ็ดคน จนยายจำไม่หวาดไม่ไหว ความร่วงโรยแห่งสังขาร ทำให้ความจำของยายเสื่อมถอยลง กว่าจะนึกออกว่าหลานคนนี้ชื่ออะไร เป็นลูกของลูกคนไหน ก็ต้องใช้เวลาหลายนาที มีอยู่คนเดียวที่ยายไม่ลืม และ ไม่ต้องเสียเวลานึก คือคนชื่อเจริญจรุนรัตน์ ตั้งแต่เลิกผูกขาหลานชายคนโปรดไปเมื่อสามปีที่แล้ว ก็ไม่ปรากฏว่ามีหลานคนใดถูกยายผูกขาล่ามไว้กับเสาเพื่อบังคับให้ฟังเทศอีก เพราะหลานโตๆเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว จับเหลนผูกขาก็ได้นิยาย หลานสาวคนหนึ่งเย้าเมื่อตอนวันงาน ไม่เอา ยายไม่อยากทะเลาะกับหลานเขยหลานสะใภ้ ยายแก่แล้ว ไม่มีแรงเถียงกับพวกเขาหรอก ยายตอบ ผมไม่ทะเลาะกับยายหรอกครับกลัวบาปกลัวกรรมลูกเขยของแม่จวนว่า เขาเป็นพี่เขยคนโตของหนุ่มเจริญ และได้มาร่วมฟังเทศเป็นครั้งที่สี่ ไม่บาปหรอกครับพี่สอน ยายเขาชอบทะเลาะกับคน ที่อายุยืนมาถึงป่านนี้ ก็เพราะทะเลาะกับผมเป็นประจำ หนุ่มน้อยที่ชื่อเจริญว่า แปลว่าเองเป็นคนทำให้ยายอายุยืนอย่างนั้นใช่ไหม ยายย้อนถาม ใช่ครับ ใช่โดยไม่ต้องแปล ผมพูดภาษาไทยแท้ๆจะต้องแปลทำไม เป็นวันที่ยายมีความสุขมากเพราะทุกครั้งที่มีงานเทศมหาชาติ ลูกหลานจะพากันมาอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง พูดจากระเซ้าเย้าแย่ให้ยายเริงร่า สนุกสนาน ยายมีกำลังใจอยู่มาจน อายุจวบเก้าสิบ ก็ด้วยเหตุนี้ รุ่งขึ้นเป็นวันออกพรรษา มีการตักบาตรเทโวที่วัดสัทธาภิรมย์ ยายนั่งห่อข้าวต้มเพื่อเตรียมใส่บาตร โดยมีหลานชายเป็นผู้ช่วย ยายครับ ผมอยากฟังเรื่องพระเวสสันดร ฟังพระเทศน์หลายๆครั้ง ผมชักจะเชื่อว่า เรื่องพระเวสสันดรมีจริง หลานชายพูดขึ้น ขณะม้วนใบข้าวโพดให้เป็นรูปกระทง แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวกับกล้วยสุกลงไปค่อยๆม้วนไปตามความยาวของใบข้าวโพด กระทั่งเหลือตรงปลายยาวประมาณหนึ่งคืบสำหรับไว้หิ้ว หนุ่มน้อยห่อข้าวต้มลูกโยนได้สวยงามไม่แพ้คนเป็นยาย ไอ้หนู เอ็งรู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกข้าวต้มที่ห่อใบข้าวโพดว่า ข้าวต้มลูกโยน ก็เขาใช้ใบข้าวโพดแทนใบตอง ถ้าห่อด้วยใบตองเขาก็เรียกว่าข้าวต้มมัด ยายถามเองตอบเองเสร็จสรรพ ผมถามเรื่องพระเวสสันดร ยายกลับไปพูดเรื่องข้าวต้ม คนแก่ก็อย่างเงี้ยแหละ หลานชายบ่นดังๆเอ็งว่าอะไรนะ ยายเพิ่งจะสำเนียก ผมถามว่าปีนี้ยายอายุเท่าไรแล้วครับ หนุ่มน้อยแซงเปลี่ยนเรื่องถาม เท่าไรก็เรื่องของยาย ยายตอบเพราะขี้เกียจจะนึก หลานชายจึงถามใหม่ว่า และผมละอายุเท่าไร เท่าไรก็เรื่องของเอง ยายตอบเกือบเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนจากยายเป็นเอง ยายจำไม่ได้ก็ว่าเหอะ คนแก่ก็เป็นอย่างนี้แหละ เองไม่แก่บ้างก็แล้วไป ยายชักฉิว คนอย่างผมไม่มีวันแก่ไม่มีวันตาย ไอ้หนู เอ็งจะพูดยังไงก็พูดได้ แต่ความจริงมันจะเป็นอย่างที่เอ็งพูดหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เอาละเลิกพูดเรื่องเหลวไหลไร้สาระกันเสียที ตะกี้เอ็งถามยายว่ายังไงนะ หนุ่มน้อยเห็นเป็นโอกาสจึงพูดขึ้นว่า ผมอยากฟังยาย เล่าเรื่องพระเวสสันดร ที่ยายบอกว่า หลวงพ่อช้างเคยเล่าให้ยายฟังนะครับ คนอายุแปดสิบสี่รู้สึกปีติ เมื่อได้ยินคำพูดของหลาน อยากให้เขาถามเรื่องนี้มานานแล้ว และยายก็อธิษฐานทุกวันว่า ขอให้หลานชายคนนี้จงเปลี่ยนจาก มิจฉาทิฏฐิ มาเป็นสัมมาทิฏฐิ วันนี้คำอธิษฐานของยายคงจะสำฤทธิ์ผล ทำไมเองถึงอยากฟังละไอ้หนู ก็แต่ก่อนผมคิดว่าเรื่องพระเวสสันดรโกหก แต่พอฟังเทศบ่อยๆเข้า ผมชักจะไม่แน่ใจ ถ้าเป็นเรื่องโกหกจริง พระท่านก็ไม่เอามาเทศให้ญาติโยมฟัง เพราะท่านสอนไม่ให้โกหก แต่ทำไมท่านมาโกหกเสียเอง จริงไหมครับยาย ยายไม่คิดว่าท่านโกหก ยิ่งยายฟังจากหลวงพ่อช้างเล่า ยายก็ยิ่งเชื่อ ว่าต้องเป็นเรื่องจริง อีกอย่างยายก็เคยเห็นแขก คนที่มาเล่าเรื่องป่าหิมพานต์ให้หลวงพ่อช้างฟัง แล้วก็ชวนท่านไปเที่ยวที่นั่น ตอนหลวงพ่อท่านเล่า ยายเชื่อเลยเหรอครับ คนถามกำลังใช้ตอกไม้ไผ่ พันรอบข้าวต้มลูกโยนสามรอบ แล้วรวบปลายตอกเข้าด้วยกัน บิดเป็นเกลียวแน่น ส่วนยายปอกกล้วยน้ำว้าสุกเพิ่มอีกห้าผล เพราะข้าวเหนียวเหลือให้ห่อได้อีกประมาณสิบลูก กล้วยน้ำว้าหนึ่งผล ใช้ห่อข้าวต้มลูกโยนได้สองลูก ยายรับฟังเอาไว้ คนฉลาดนั้นเมื่อฟังอะไร เขาก็จะไม่เชื่อทันที ต้องคิดพิจารณารอบคอบเสียก่อน และเขาก็ไม่ปฏิเสธทันทีอีกเหมือนกัน ถ้าเช่นนั้นก็แปลว่า ผมโง่ ใช่แล้ว ใช่โดยไม่ต้องแปล ยายพูดภาษาไทยแท้ๆ จะต้องแปลทำไมกัน ยายเลียนแบบคำพูดของหลานที่ชอบพูดแบบนี้บ่อยๆ ตกลงผมยอมเป็นคนโง่ แต่ยายต้องเล่าเรื่องพระเวสสันดรให้ผมฟัง ยายเคยเล่าว่าไปเจอแขกอยู่กับหลวงพ่อช้าง เขาช่วยยายทบทวนความจำ ถูกแล้วไอ้หนู ยายตั้งท่าจะเล่าให้เองฟังตั้งหลายครั้ง แต่ก็เล่าไม่จบสักครั้งเดียว เพราะเองไม่เชื่อนี่แหละ ทำให้ต้องมีอุปสรรคมาขัดขวางอยู่เรื่อย แต่ที่ผมจำได้แม่นยำก็ตอนที่ยายเมาพาลูกสาวมาฟ้องยาย และผมถูกยายตีตอนกลับไปแล้ว ก็ยังดีที่ยายไม่ตีต่อหน้า นางมะลิมัน รู้สึกว่าเองจำได้แม่นจังนะ เรื่องยายเมานี่นะ แม่นสิครับยาย ผมจะจำไปจนตายเชียวแหละ ยายคนนี้แกคงเคยเป็นเจ้ากรรมนายเวรของผม ถึงได้ตามล้างตามผลาญอยู่เรื่อย ขนาดย้ายโรงเรียนก็ยังอุตส่าห์ตามไปฟ้องครูใหญ่ จนผมถูกเชิญให้ออกทั้งที่เพิ่งเรียนไปได้วันเดียว หลานชายเล่าถึงความหลัง ยังเจ็บใจยายเมามาจนทุกวันนี้ อย่าไปโทษเขาเลยหลานเอ้ย ถ้าเอ็งเป็นคนดีสิอย่าง ใครเขาจะไปทำกับเอ็งอย่างนั้น จริงไหม คงจริงกระมัง แต่ยายเมากับผมเนี่ย คงจะต้องเป็นศัตรูกันไปตลอดชาติ ขอทีเธอ อย่าไปจองเวรจองกรรมกับเขาเลยนะไอ้หนู ทางที่ดีอโหสิกรรมให้เขาเสีย ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก เออ แล้วก็อย่าไปหลงรักลูกสาวเขาเข้าล่ะ ให้ผมตายยังดีกว่าไปเป็นลูกเขยเยเมา ถึงนางมะลิจะสวย แต่เพราะมันเป็นลูกยายเมา ผมจึงไม่คิดจะเอามาทำเมีย ประเดี๋ยวลูกออกมาปากปาร้าเหมือนยายมัน และผมก็จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ก็เอาไว้บนบ่าเหมือนที่ชาวบ้านเขาเอาไว้กันนั่นแหละ ยายพูดหน้าตาเฉย ตกลงยายจะเล่าให้ผมฟังหรือเปล่าครับเนี่ย หลานชายชักรำคาญ เอ็งอยากฟังหรือเปล่าล่ะ อยากครับ และผมก็ตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้ยายเล่าจบโดยไม่มีอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง ดังนั้นยายจึงเล่าว่า ตอนยายเป็นสาวรุ่นรุ่น ทวดเขาใช้ให้ยายไปส่งปิ่นโตหลวงพ่อช้างทุกวัน ท่านอยู่ในป่าช้าวัดตึกราชา ฉันอาหารวันละมื้อเดียว วันหนึ่งยายก็ไปเจอแขก จึงได้ถามหลวงพ่อว่าแขกคนนี้มาจากไหน ยายเล่าอย่างคล่องปาก เพราะจดจำได้แม่นยำกว่าทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ครับ หลวงพ่อท่านบอกว่า แขกคนนี้เหาะมาจากป่าหิมพานต์ แล้วก็ตกลงมาที่ป่าช้าแห่งนี้ ขาหักไปไหนไม่ได้ ท่านจึงให้อยู่ด้วย แบ่งอาหารให้กิน แล้วก็ช่วยรักษาขาข้างที่หัก หลานชายเล่าต่อ เพราะทุกครั้งที่ยายเล่ามาถึงตอนนี้ ก็จะต้องมีอุปสรรคมาขัดขวางให้เล่าต่อไปอีกไม่ได้ เช่นมีคนมาหาบ้าง ทะเลาะกับเขาจนยายหมดอารมณ์ที่จะเล่าต่อบ้าง ไอ้หนู เอ็งจำแม่นดีนี่ ถ้าเช่นนั้น เอ็งก็เล่าแทนยายก็แล้วกัน ยายชมแบบประชดนิดๆ เล่าต่อไม่ได้แล้วละยาย เพราะยายเล่าให้ผมฟังแค่เนี้ย ที่ผมเล่าก็เพราะต้องการจะแก้เคล็ดต่างหาก หลานชายชี้แจง แก้เคล็ดยังไง ยายรู้สึกกังขา ผมก็เล่าแทนยายถ้ายายเล่าเองประเดี๋ยวก็มีคนมาขัดจังหวะเหมือนที่แล้วแล้วมาอีก เห็นไหม พอผมเล่าไม่มีใครมาขัดจังหวะเลย หนุ่มน้อยพูดยังไม่ทันขาดคำ เสียงนางด่างกับนางดำก็เห่ากันโชกขึ้น ยายทำหน้ายิ้มยิ้ม บอกเขาว่า ออกไปดูซิ หมามันเห่าใคร คนอายุสิบหกวางมือจากงานที่ทำ เดินบ่นออกไปว่า โธ่เอ้ย อุตส่าห์แก้เคล็ดแล้วก็ยังมีคนมาขัดขวางอีกจนได้ ประเดี๋ยวหนึ่ง ก็เข้ามาบอกยายว่า ขอทานนะยาย เขามาขอข้าวสาร ตักไปให้เขาหนึ่งทนาน ดูกล้วยน้ำว้าในเรือนด้วย ถ้ามีสุกก็เอาให้เขาไปหนึ่งหวี ยายสั่งการหนุ่มน้อยจัดการตามที่ยายบอก เสร็จแล้วจึงกลับมานั่งที่เดิม คราวนี้คงไม่มีอุปสรรคแล้วนะครับ ยายเล่าต่อเถอะ ตาแขกแกเล่าให้หลวงพ่อช้างฟังว่า แกเป็นโยคีบำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์ ยายเล่าต่อ แล้วยายได้ยินตอนที่แกเล่าหรือเปล่าครับ ไม่ได้ยินหรอกไอ้หนู แต่ถึงได้ยิน ยายก็ฟังไม่รู้เรื่อง เพราะยายไม่รู้ภาษาแขก คือตาแขกนั่นแกพูดภาษาไทยไม่ได้ และหลวงพ่อช้างท่านพูดภาษาแขกได้หรอครับ ได้สิ ท่านบอกว่าแขกคนเนี้ย แกพูดภาษาสิงหล ท่านก็เคยเรียนมา ก็เลยคุยกันรู้เรื่อง ยายตอบตามที่หลวงพ่อช้างเล่า แล้วยายฟังรู้เรื่องไหมครับ หนุ่มน้อยซัก ไม่รู้หรอก นี่เองจะฟังต่อหรือเปล่า ยายชักรำคาญ ฟังสิครับ ยายเล่าต่อเถอะ หลานชายคร้าน ที่จะต่อล้อต่อเถียงด้วยอยากจะฟังเรื่องราว เป็นอันว่าหลวงพ่อท่านพูดกับแขกรู้เรื่อง เพราะท่านใช้ภาษาสิงหล แล้วท่านก็บอกยายว่า แขกคนนี้เป็นโยคีอยู่ในป่าหิมพานต์ ได้เหาะมากับเพื่อนโยคีที่สำเร็จฌาน โดยเพื่อนคนนั้นทำประหลอดให้แกอม ตัวแกไม่ได้ฌาน แต่อาศัยอมประหลอดที่เพื่อนโยคีทำให้จึงเหาะได้ และโยคีนั้นอมประหลอดด้วยหรือเปล่าครับ ไม่ได้อม คนนั้นแกสำเร็จฌานจึงเหาะได้ด้วยฤทธิ์ทางใจ ทีนี้โยคีสองคนเนี่ยก็เหาะมาด้วยกัน แต่เกิดเถียงกันขึ้นกลางอากาศ คนที่อมประหลอดก็อ้าปากเถียงมากไป ประหลอดก็เลยหล่น ตัวแกก็เลยตกลงมาในป่าช้าที่หลวงพ่อช้างอยู่ นี่หลวงพ่อท่านเล่าอย่างนี้ เองจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจ ตอนนี้ผมขอรับฟังไว้ก่อน โตขึ้นผมจะต้องพิสูจน์ให้ได้ หนุ่มน้อยพูดอย่างหมายมั่น ตอนนี้เองก็โตแล้วนี่นา ยายขัดขึ้น ครับ แต่ที่ผมยังไม่พิสูจน์ เพราะยังโตไม่เต็มที่ ผมหมายถึงว่า ถ้าผมอายุครบบวช ผมก็จะบวชเป็นพระและเจริญฌาน สำเร็จฌานเมื่อไร ผมก็จะพิสูจน์เรื่องที่ยายเล่า ยายวางข้าวต้มลูกโยน ยกมือขึ้น สาธุ ขอให้เองทำได้อย่างที่ตั้งใจเถอะ ยายอนุโมทนา ยายเล่าต่อสิครับ กำลังสนุกเลย แม้ผมอยากให้อายุครบบวชเร็วๆจัง เสียดายที่ผมเกิดไม่ทันหลวงพ่อช้าง ไม่เช่นนั้นผมจะได้ไปขอให้ท่านเล่าให้ฟัง คงสนุกนะยายนะ นั่นสิ และเองก็ให้ท่านสอนเรื่องการเจริญฌานให้ด้วย ของอย่างนี้ต้องให้รู้ให้ได้เห็นด้วยตัวเอง จึงจะหายสงสัย เสียดายนะ ที่ยายเกิดมาเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชาย ยายจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้ ยายก็อธิษฐานสิครับ ว่าชาติหน้าขอให้เกิดเป็นผู้ชาย ผมว่าเป็นผู้ชายได้เปรียบกว่าผู้หญิงตั้งหลายอย่าง ที่ได้เปรียบ เพราะผู้ชายเอาเปรียบผู้หญิงตั้งหากล่ะ ยายท้วง ผมเอาเปรียบยายยังไง คนเป็นผู้ชายถามอย่างพร้อมที่จะทะเลาะด้วย หลายเรื่องเชียวละ ถ้าให้สาธยายวันนี้ไม่ต้องเล่าเรื่องพระเวสสันดรกัน เอ็งอยากฟังหรือเปล่า ยายจะแจกแจงแสดงให้ฟัง ผมอยากฟังเรื่องพระเวสสันดรมากกว่าครับ หลานชายพูดตัดบท ตั้งใจว่าวันนี้จะต้องฟังยายเล่าให้จบ ถ้าอย่างนั้นยายจะสรุปเรื่องนี้ว่า ถึงยังไงผู้หญิงก็ดีกว่าผู้ชายตรงที่มีความอดทนมากกว่า พวกผู้ชายน่ะใจเสาะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทำท่าจะตาย แบบนี้ต้องให้มาลองออกลูกดู จริงๆนะไอ้หนู ถ้าเกิดผู้ชายมาออกลูกอย่างผู้หญิงแล้วก็ ป่านนี้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว ผู้หญิงหรือผู้ชายครับที่สูญพันธุ์ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละ คือถ้าผู้ชายมีหน้าที่ออกลูกแทนผู้หญิง รับรองว่ามนุษย์จะต้องสูญพันธุ์ไปจากโลก เพราะผู้ชายใจเสาะ เมื่อทนเจ็บปวดไม่ไหว ก็จะพากันตายเสียหมด เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็จะสูญ ก็หน้าที่ออกลูกเป็นของผู้หญิงนี่ครับยาย ผู้ชายมีหน้าที่ออกรบ แบ่งหน้าที่กันแล้ว หลานชายเข้าข้างผู้ชาย ผู้หญิงก็ออกรบได้ ยายจึงว่าผู้หญิงดีกว่าผู้ชายยังไงล่ะ ออกลูกก็ได้ ออกรบก็ได้ เอ็งเคยเห็นผู้ชายคนไหนออกลูกบ้าง ไม่เคยเห็นสักคน เอาเถอะครับ ผมยอมแพ้ยายในเรื่องนี้ แล้วก็เห็นด้วยกับยายว่าผู้หญิงเนี่ย ช่างอดทนเสียจริงๆ ถ้าผมไม่ได้บังเอิญเป็นหมอตำแยจำเป็นในคราวนั้น ก็คงไม่รู้ นมวัยสิบหกยอมจำนน